NuPETHs คือการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์และครบห้าหมู่ครับ
นูเพชรคือการดูแลสุขอนามัยของตนเองครับ
หนูเพชรหมายถึงองค์ความรู้ทางด้านโภชนาการของผู้เรียนค่ะ
ในฐานะที่ดิฉันนะคะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ งานอนามัยโรงเรียนนะคะ ก็มีความฝันนะคะที่อยากจะให้นักเรียนของโรงเรียนเราในทุกๆคนนะคะ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บค่ะ และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ โดยการที่นักเรียนเนี่ยเริ่มจากการดูแลตนเองก่อนเลยนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปเผยแพร่สู่ครอบครัวของตนเองนะคะ จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยค่ะ
กิจกรรม Child Strong Together SuperHero NuPETHs เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านปวงคำของเราเนี่ยได้นำเอาความรู้ในการดูแลสุขภาพ มาใช้ในการบริหารจัดการเรื่องสุขภาพของนักเรียนในโรงเรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง เรื่องทักษะสุขภาพอนามัย โรงเรียนได้เน้นการสอนให้นักเรียนได้รู้จักการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ครบห้าหมู่ องค์ประกอบที่สอง ในเรื่องของฟันไม่ผุ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนเรื่องการแปรงฟันให้ถูกวิธี โดยการลงมือปฏิบัติจริง องค์ประกอบที่สาม เรื่องของโภชนาการสูงดีสมส่วน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนบริโภคตามความต้องการของช่วงวัย องค์ประกอบที่สี่ กิจกรรมทางกาย โรงเรียนได้เน้นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย โดยนำกิจกรรมการออกกำลังกายโชป้าแอนชายป้าเกม มาปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนมีรูปร่างดีสมส่วนตามวัย องค์ประกอบที่ห้า เรื่องเพศวิถี โรงเรียนได้ส่งเสริมสุขภาพอนามัยพฤติกรรมทางเพศ ให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการเล่นโซเชียลให้ปลอดภัย เรียนรู้เรื่องสุขภาพอนามัยทางเพศของวัยเรียน และองค์ประกอบที่หก การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการล้างมือที่ถูกต้อง และการดูแลรักษาความสะอาดของสภาพแวดล้อมรอบตัว โดยกิจกรรมดังกล่าวเหล่านี้โรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีพัฒนาการตามช่วงวัย สูง สมส่วน ตามวัย อันนำไปสู่การมีพฤติกรรมสุขภาพที่แข็งแรง สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขต่อไป